เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ทำไมอะ
ไอ้ที่อยู่ตรงหัวมุมฝั่งขวาด้านบนมันคืออะไรวะ ไม่กูดูแล้วมันดูยังไงก็ไม่ออกว่ามันคืออะไรวะนะมุมด้านบนอะกระเป๋าเหรอยี่ท่าทางมันถุงเก็บน้ำไงก็ไม่รู้
คืออะไรวะปืนพก
ใช่เหรอไอ้มึงดูออกได้ไงวะอ๋อมึงดูมุมอ๋อเออปืนพกไอ้สัตว์กับ
ปืนพก
skin
ภูเขา
กระเป๋าอะกระเป๋าอะ
นี่เลยมุมนี่เลย
ไอ้ถ้าเปลี่ยนมุมแล้วเราตายเลยนี่มันต้องกลับไปเล่นมุมเดิมใช่ไหม
มันไม่มีของเลยดิ
อ๋อ
มุมยี่เนี่ยไม่หมายถึงไม่มีกระโหลกอะ
อ๋อ
ถึงมีกูก็อาจจะไม่ได้เก็บ
ไอ้แต่แลดูจะไม่มีคนนะไอ้อย่าพูดอย่างนี้ดีกว่าวะเดี๋ยวมันจะตายเอา
ไทโฟโฟเบียโบเบีย
อยากเล่นขนาดนั้นเลยอ่ะ
ก็ถ้ากูเล่นกูคงไม่กรีดเหมือนมึงอะ
<laughs> อย่าเอากูไปเปรียบเทียบดิวะ <laughs> ไม่รู้สิ เฮ้ยตัวนี้ของแต่งอะไรอ่ะ Oh my god นี่มันปืนที่ขี้โกงที่สุดในสามโลก โอ้โหปืนนี้ เอ๊ะรอกูด้วย อย่าเรียนขับรถเลยนะมึงอ่ะ
เข้าไปดิเข้าไปดิ เข้าไปข้างในดิ
อ้ายติดหัวไอ้สัสเลย
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
มึงก็ดันเข้าไปดันเข้าไป
ไม่มึงอะเข้าไปอยู่ข้างใน
ทำไมกูต้องเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยเชื่อกูลองเข้าไปก่อน กูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ อยู่ตรงมุมนู้นตรงมุมนู้น
อ่ะ
อุ้ย ติดหัวติดหัว
ไอ้เวรเอ้ยนี่
ตบหน้าไอ้ที่ อะไรอะไรมึงนอนทำส้นตีนอะไร
เหี้ยนี่บ่นเลยวะ
นอนทำส้นตีนอะไรสัตว์นะฮะ นอนทำมาหาไม่ ทำซูชิแบบกินไหมซาชิมิเนื้อคน มีหูด้วย
ซาชิมิเนื้อคนเลยนะ
เอาส่วนไหนดีวะเอาส่วนหูไว้
ส่วนหู เมื่อไปทำเหี้ยอะไรส่วนหู
โยนให้หมากิน
แล้วมึงจะทำซาชิมิทำไมวะตั้งแต่มึงอยู่ในหมา
อันนี้มันไม่อร่อยอะ
อ๋อโอเคกูรู้แล้ว ไอ้ที่มันตั้งค่าไอ้นั่นน่ะเปิดปิดอ่ะมันคือ minimap เว้ย ถ้ามึงเปิด minimap เวลาเข้าเกมมันจะแบบแผนที่มันจะใหญ่แล้วมันก็จะค่อยซูมมาตรงที่เราอยู่ เข้าใจละ
แค่นั้นน่ะ
แค่นั้นน่ะเออแค่นั้นจริงๆเว้ยกูก็ไม่รู้ว่ามึงจะปิดทำไมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ย
โอ้ย
เนี่ยไอ้เวลาที่มันลงแล้วมันไม่มีใครลงด้วยแม่งจะระแวงมากเลยเว้ย
ระแวงเหรอกูรู้สึกปลอดภัยมาก
ปลอดภัยก็เหี้ยแล้วกูเล่นคนเดียวกูเจอทุกทีอ่ะบอกไม่มีใครลงไม่มีใครลงอ่ะ แม่งโผล่ทีวิ่งมาจากไหนก็ไม่ขโยงเลยวะ
รู้สึกปลอดภัยมากเลยเพราะเดี๋ยวกูก็ตายแล้ว
โอเค ปลอดภัยมากเลยเว้ย น้องเป็นสาวเจียงใหม่ โอ้ไม่ได้เจอเด็กสองคนนั้นอีกเลยอะไรอ่ะ ให้ตายเหอะ
ไม่เจอดีแล้ว
<laughs> เฮ้ยร้อยวันพันปีจะหายากนะเว้ยผู้หญิงที่กล้าพูดกล้าทำแบบนั้นน่ะ เอาเว้ย
เรื่องของเขาดิ
กูเก็บ
ช่างแม่ง เกี่ยวกูตัดไม่เกี่ยวกู
<laughs> อ๋อมึงไม่เกี่ยวใช่ไหม เฮ้ยนานๆได้เจอทีไง ดีออก สำหรับกูนะร้อยวันพันปีจะได้เจอผู้หญิงกล้าพูดแบบนี้อ่ะ
ผู้หญิงมันก็กล้าอยู่แล้วนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ส่วนมากจะเป็นพวกตอแหลเสียงเนี่ย
เลอจริงอ่ะ
จะไม่ได้พูดอะไรจะไม่ได้พูดเลย
ใช่เหรอ
AWM
เอ้ยไม่
AWM จะไปดูเหี้ยอะไร
โถ่
เฮ้ยข้างบนมีคน เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โดรนหัวคุย
มันมีคน
ไอ้โดรนเวนนี่ ไอ้โดรนไอ้สัตว์ไปซะ
ข้างบนตรงสลิงมีคน
กูระยะไกลนะกู AW มาด้วยแหละ
จะเจอกู
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
กูก็บอกอยู่มันมีคนในข้างบนเนี่ยกูจะฆ่ามัน
นี่มันเดินผ่านไปไม่เหี้ย ระวังระวัง
ขึ้นมาฆ่า
ระวังข้างตรงข้ามกับมึงอะมีอยู่ ทำไมกูไม่ฉลาดเลยวะโอ๊ย กูไม่โดนหรอกกูร้องไปก่อน
ล้ม ล้มไปที่สุดยึดแม่ ยึดแม่
ตาเอ๋ ไอ้ <laughs> มาทีหลังเขาอีกกู มีตัวอยู่ฝั่งนี้มีตัวอยู่ฝั่งนี้
ทำอะไร
AW 108มึงเชื่อว่ายิงยังไงก็ยิงไม่โดนเว้ย AW กูอะ
ไหนวะอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่ง
โอเคกูเห็นแล้วเอ อยู่ตรงข้ามกับมึงแหละ
อ๋อ
150หนีเลย เขาหนีไปแล้วอ่ะเอาตายหาไปแล้วนี่หว่าไม่ได้หนีไอเอมึงล้านกูอ่ะ อี ไอข้อศอกเต่าทะเลไอสันนี่
เฮ้ยเฟยมีคนตรงหน้ามึงเลยตรงหน้ามึง เชี่ยละเชี่ยละ ที่ไหนอะไรเชี่ย
นี่ใช่กูตกใจใช่ไหมล่ะกูมากูรู้ดีไอ้สัตว์ว่าตรงไหนมีคนตรงไหนไม่มีอ่ะ ไอ้กูคิดอะไรดีออกละ มันก็ต้องมีไอ้พวกจำพวกที่ชอบมาเก็บของอะไรนะ
มึงลองทำเสียง IWM เนี่ย
ทำไมมึงใจกูคามผู้หญิงเหรอไม่เอาหรอกเว้ย
IWM
กูไม่ยอมโง่กูไม่ยอมโง่
ไอ้กูไป กูมึง
<laughs> ไอ้โดนหลอกหรอกเว้ย
ไม่เห็นคลิป ไม่เห็นคลิป TikTok มั้งเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมคลิป TikTok ทำไมอ่ะ
ที่มันเล่น PUBG แล้วมันแบบ IWM อ่ะ
<laughs> เอามึงก็ทำสิเนี่ยมึงก็ทำได้มึงก็ทำสิ
เฮ้ยไอ้ชายล่วงกูล่วงกูล่วงกูตกแล้วกูแตกแน่
ไปทำเหี้ยอะไรชาย
ไปละ
โอ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ขอโทษนะน้องสาวแต่เที่ยวนี้พี่ต้องชนะเฮ้ยไอ้สัส <laughs> เพื่อนมันอยู่นี่
เฮ้ย
ข้างบนข้างบนข้างบน เออ เอาเลยเอ้กูรู้มึงต้องทำได้ปืนใหม่ต้องใช้ <laughs> งัดกันฟ้าเลยสัส
<laughs>
วีทำเหี้ยอะไรวะปุ้นเนี่ย
เออไม่ใช่วะมีปุ้นทำไมวะ
ไอ้ยังไม่ตายเหรอล้มเหรอแค่ล้มเหรอ
อุ้ย
เอ้า <laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะงง
เอาตายนี่
อะไรอ่ะงงนะงงมากเลย
อะไรอะอะไร งงนะนัดเดียวเลย
มันเป็นเพราะมึงไม่พูด I P O M ไง
<laughs> ทำไมกูต้องพูด ISPOM ด้วยวะ